กับนี้คือดอกกระเทียมเถา ดอกสีม่วงเป็นสมุนไพร อย่างหนึ่ง ต้นกระโดนและดอกจะสีแดงนะครับ สอนเล็กๆ สวย ลำดวนนะครับ ไม้ป่าที่มาปลูกกับบ้าน จะมีกลิ่น ดอกหอมยามเย็นกลีบเป็นกลีบใหญ่นะครับจะทน บานอยู่ได้หลายวัน นี้ออกเยอะมาก แข่งกับดอกโมก โมกพวง เต็มเลยนะครับ กลิ่นจะหอม อ่ะ แอบจะเตรียมจะจ้าเอแล้วดูให้ดี ไปบุญเหมาะที่จะปลูกกับ บ้านนะครับเพราะเป็น ไม่ใช่ไม้ใหญ่ พุ่มใหญ่เลยยามเย็นจะหอม สดชื่นนะครับ หอมเย็น ปีนี้ฝนดีก็ดก อันนี้ออกหลังจาก ปีหนึ่งจะประมาณ สามสี่ รุ่นถ้าได้น้ำดีครับ ดอกตลอดปี ไม้ที่น่าปลูกไว้ ในบ้าน เดิมชื่อดำด่างเจ้าของเดิม แมวจากโคกเวง อำเภอปราสาทสุรินทร์เอามา เลี้ยงแต่เล็ก แมวที่ขยัน หาไล่จับนกปีนต้นไม้ ศาลพระภูมิอันนี้ก็ดอกเต็มต้นขาวเต็มต้นเลยนะครับ ดูนึกถึงว่าไปตรงไหนก็ได้แต่กลิ่นหอมของ ดอกไม้ต้นไม้นะครับ ที่ควรปลูกไว้นะครับอันนี้ก็ปลูกไว้ ที่ศาลพระภูมิจะส่งกลิ่นหอม ไม่ต้องเก็บถวายเลย ถวายทั้งต้นเลยนะครับ action ถ้าให้ถ่ายรูปอีก อยู่บนต้นพะยอมเลย ดูซิกี่เมตรเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดเมตร นู่นนะ ปึ๊บปึ๊บรวดเดียวอะถึง อะไร แป๊บเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ่ายไม่ทันถ่ายทันตอนขึ้นยืนอยู่บน ต้นพยอมแล้วเนี่ย ปีบ ดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งเหมือนกันครับที่หอมกลิ่น หอมแหลมสดชื่น แต่ไม่น่าปลูกในบ้านเพราะรากนะครับ รากมัน ไปทั่วไปตรงไหนก็งอกใหม่ตรงนั้นครับ แถมเมล็ดอีกก็งอกใหม่นะครับทำให้ เป็นป่ารกได้ถ้าเราไม่ขยันตัดนะครับ หอมดีอยู่แต่น่าปลูกให้ห่างบ้านหน่อยต้นปีบ หรือกาสรองนะครับเรียกกาสรองเป็นสัญลักษณ์ของ พยาบาลเขาจะ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของพยาบาลนะดอกปีบหรือกาสรอง กลิ่นหอมโชยไปไกลอยู่ ครับ ปลูกไงก็ควรให้ปลูกห่างไกลบ้านนะครับเพราะไม่งั้น รากมันจะ ชอนชัยไป แล้วก็ ฝักมันออกตกตรงไหนก็งอกตรงนั้นนะครับ ต้นปีบ เลย อ่า เป็นได้ยังไงยอดลีลาวดีเลย บินไปหานกบนต้นลีลาวดี ลีลาวดีเป็น ขาว พวงกับขาวชนบท เป็นต้นใหญ่ที่บอลที่ซื้อมาต้นใหญ่เลยนะครับ อยากจะขุดออกอยู่ใครสนใจนะครับเอาไว้ประจำบ้านได้นะครับ สวยงามนะครับ สมชื่อลีลาวดี สีชมพูนะครับสีบานเย็น เป็นสายพันธุ์นอกจากต่างประเทศเป็นดอกใหญ่นะครับ เป็นพุ่ม ดอกโตกว่าพวกขาวพวงหรือขาวชนบทบ้านเรา อันนี้ก็ส่งกลิ่นหอม หอมแหลมๆนะครับบางรายอาจจะไม่ชอบนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็จะไม่ค่อยชอบดอก ลั่นทมหรือลีลาวดี สำหรับกลิ่นเป็นอันตรายต่อผู้ชาย ตัวนี้นะครับเป็นเสียบยอดมีสี สีแดง สีชมพู สีเหลืองนะครับหลายหลายสีเป็นแฟนซีนะครับไม้แฟนซีลีลาวดี ต้นใหญ่ นี่ก็อีกต้นครับลีลาวดีขาวชนบทและขาวพวง เสียบยอดเองไว้นะครับ ใครสนใจก็อยากจะขุดเอาไปก็ ติดต่อได้นะครับ มาได้ไหม เออ ค่อยลงมาเอาลงไม่ได้บ่อ่ะสิบสองปันนาแล้ว ลงมาแล้วอ่า ลงได้ไหมอ่า ดอกกันเกรา หรือดอกคัดเขา ดอกมันปลาครับเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด สุรินทร์ มีกลิ่นหอม ดอกเป็นพวงบานหน้าแล้งปีหนึ่งก็จะบานครั้งสองครั้งครับ ต้นกันเกราทั้งสูงเลยนะ ลงมาแล้ว เปลี่ยนไปตั้งสูงเลยนะ พืชตระกูลปาล์มต้นแวกเนี่ยดอกก็ ชูช่อเป็นงวงออกจาก ยอดครับเลยใบมาอีกนะครับอันนี้จะหอม หอมหวนกุ่นสุนทรีดอกแวกนะครับ นี่ก็ต้นต้นนี้ก็ออกดอกแล้วบอนมาปลูกปีที่แล้วนะครับที่ไปลงมาที่สวนนะครับรอดตายแล้วต้นนี้นะครับ ออกดอกแล้ว ต้นนี้อีกต้นก็ยังแกรนแกนอยู่ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ขยาย พันธุ์ได้นะครับเป็นพืชตระกูลปาล์มเป็นพืชที่คายน้ำ มากกว่าไม้อื่นครับทำให้บริเวณบ้าน ร่มเย็นก็เป็น พืชที่ควรหามาปลูกไว้ประจำบ้านนะครับพวกตระกูลปาล์ม โดยเฉพาะแว็กนี้จะมีกลิ่นหอมตอนเย็นนะครับ นี่ไปล่านกแล้วนะ นี่จะไปจับนกแล้วนะ จ้องละจ้องละเตรียมละจะไป ล่าอะไรล่าเหยื่ออะไร ดูละ อ่า รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหลายคันมันยังไม่สนเลย เตรียมจะล่าเหยื่อละ อ่าอ่าเป็นอะไรวะ อ่าดูจะได้ไหมเป็นอะไรอ่า จะไปจับอะไร ไปละเป็นเป็นเป็นอ่า ขี้ไปเออฉี่แล้วก็อึนี่นี่เอออ่ะครบอืม อืม แมวที่นิสัยดี นี่น่าเลี้ยงอ่ะตอนนี้โกยอีกหลุมอึแล้วตอนนี้อ่าอีกทีอึแน่ อ่าโกยให้ลึกก็อึ นี่ก็อึนั่นกองเบลอเลยไม่ได้ไม่อื่นไม่อื่นไม่ได้อึ ออกแล้วอ่าขี่ออกแล้วก้อนเบลอเลยสีดำด้วย ดำต้นน้ำตาลแล้วเริ่มปกติแล้วแต่จะอืดอืดหน่อย อืดออกยากจังเลย เออเออเออซ้อมเออ เขี้ยวมันเขี้ยวตุ๊กตาชอบมากโอ้โห กัดถ้าฝึก นะ ฝึกซ้อม กัด เออเออ เออเออซ้อมล่าเหยื่อ ซ้อมล่าเหยื่อโอ้โหกระโจน แม่ตีลังกาอีก โอ้โหหมีแต่โอ้โห เล่นแบบเต็มที่เลยสะใจเลยใช่ไหม เออ เล็บเกี่ยวไว้เลย มันเขี้ยวเขามันเขี้ยวเขามันเขี้ยวโอ้โหมันเขี้ยวใหญ่เลยเนี่ย นั่นเนี่ยดูดิมันเขี้ยวมัน มาเล่นนะดู จับนกมามาเล่น แต่ไม่กิน สู้กับกิ้งก่าไปล่ากิ้งก่ามายังไงเนี่ย ไปเจอไงมาเนี่ยในป่า กิ้งก่าก็เป็นสัตว์ที่หนึ่งที่กินแมลง เออ เออ อ่าโอเคมันเรียนรู้ อืม เออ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 กิ้งก่าสู้นะฝึกไว้มันจะได้ เรียนรู้สู้กับงูได้เออ โอ้โหตะปบ
มันคาบวิ่งมาเร็วมากเลย
เออ เออ อ่ะ อืมนี่ขนาดยังเล็กอยู่นะเนี่ย เป็นนักล่าเลยเออโอ้โอ้พอแล้วพอแล้ว
นอนยาวเลยอ้าวได้ยินเสียงหน่อยก็คลิกนี่หูดีมากแต่ตาไม่ค่อยดีใช่ไหม เออเอานอนไปนอนไป
เนี่ย หวานกรอบอร่อย